สวัสดีครับ ชาว SME Thailand ออนไลน์ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Plant Based Festival 2022 มหกรรมอาหารแห่งอนาคตนะครับผม งานนี้จัดโดย SME Thailand ออนไลน์นะครับ แล้วก็พันธมิตร โดยภายในงานนะครับจะมีการจัดแสดง Product เกี่ยวกับ Plant Based นะครับ แล้วก็อาหารสุขภาพทุกรูปแบบนะครับ กว่า 80 แบรนด์ดังนั่นเองนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆ อีกเพียบเลย ใครที่อยากจะมางานนะครับผมสามารถมาได้เลยนะฮะเข้าร่วมงานฟรี เพียงแค่คุณนะครับผมลงทะเบียนหน้างานนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมบรรยากาศมาลิ้มลองอาหารแห่งอนาคตได้แล้วละครับ งานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 กันยายน เวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่ม เจอกันได้ที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 นะครับผม จากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปพูดคุยกับเหล่าผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็ไปดูกันสิว่าอาหารแห่งอนาคตจะมีรสชาติ มีกลิ่น มีหน้าตาว้าวขนาดไหนครับผมไปชมกันเลยครับ
บอลกาแฟนะคะวันนี้นำในส่วนของตัวโอ๊ตไซนะคะเป็นนมข้าวโอ๊ตที่เรามานำเสนอในภายในงานค่ะซึ่งโปรโมชั่นในงานนะคะปกติราคา120 บาทเหลือ99 บาทนะคะตัวโอ๊ตไซนี้เหมาะสำหรับผู้ที่นิยมในส่วนของตัวการบริโภคที่เป็นแบบแทนแบบนมวัวนะคะแล้วก็จะทำให้ช่วยย่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะรสชาตินะคะตัวนี้จะหนึ่งเลยความหวานจะเป็นความหวานที่ได้จากตัวข้าวโอ๊ตนะคะที่เราไม่ได้ใส่น้ำตาลข้าวโอ๊ตเนี่ยสามารถย่อยง่ายคนที่แพ้นมวัวสามารถทานได้ปกติเลยหรือเราจะผสมในเมนูเครื่องดื่มต่างๆแทนนมวัวก็ได้
ตัวโปรตีนจากพืชตัวมอมีสูตรใหม่นะครับผมที่เรา reformulate มาทำให้มีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็จะนำเสนอตัวสินค้าใหม่ 2 ตัวนะครับผมจะมีตัวเกี๊ยวเกาหลีนะครับผมกับตัวขนมปังหน้ามอมีดนะครับผมทำให้ผู้บริโภคทานได้ง่ายขึ้นนะครับผมจะไปกินให้เหมือนเนื้อสัตว์มากยิ่งขึ้นทำสะดวกรวดเร็ว อุตสาหกรรม plant based ในประเทศไทย เป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมและมี potential มากๆ ในการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคมเกษตรกรเรา หรือจะเป็นการต่อยอดเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารในอนาคตข้างหน้าไป ซึ่งคนไทยในปัจจุบันนี้ก็ใส่ใจในสุขภาพมากยิ่งขึ้น การที่เราหันมาทานผลิตภัณฑ์ที่เป็นทำมาจากพืช มากยิ่งขึ้นก็จะช่วยดูแลสุขภาพเขาได้มากยิ่งขึ้นครับ plant-based ที่จริงแล้วมันเป็นผลิตมันราคามันไม่ได้สูงมากนะครับผมเนื่องจากวัตถุดิบต่างๆ และกระบวนการผลิตที่มันอยู่ในขั้นเริ่มต้น เราเชื่อว่าในอนาคตอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ตัวการผลิตมันสามารถสร้างเป็นในเชิงของ economy of scale ได้ การ supply ต่างๆเนี่ยจะทำให้ต้นทุนการผลิตมันถูกลง จนเข้ามาเบียดกับเนื้อสัตว์หรือถูกกว่าเนื้อสัตว์ แล้วจะเป็นการสร้างความยั่งยืนของห่วงโซ่อาหารในอนาคตได้
เราเป็นโรงงานแปรรูปกัญชานะครับ ให้เป็นอาหารเครื่องดื่ม สินค้าของเราเนี่ยครับ ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่เป็น ผงชงดื่มนะครับ ที่สกัดมาแล้วไม่มีชิ้นส่วนกัญชานะครับ เราคำนวณค่าสารมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ฉีกซองละลายน้ำดื่มได้เลย เราใช้ นวัตกรรมกับเรื่องนี้นะครับ มันเลยปลอดภัยต่อสุขภาพ อย่างผงชงดื่มเราครับ 1 ซองเนี่ยตก 20 บาท กินกุมิกินกันไหม
ก็มิตรอวตารของเรานะครับเราเป็น plant based เจ้าแรก ๆ ของไทยเลยครับ ก็คือเราทำทุกอย่างมาจากพืชครับ100%หมูกรอบของเราเนี่ยโอเคเราคงไม่ได้เคลม100%นะครับ 90%เนี่ยคิดว่าทดแทนได้แน่ ๆ ครับ ผู้ประกอบการนะครับเริ่มมีผลิตภัณฑ์ plant based ออกมาเรื่อย ๆ นะครับ อนาคตเราดีแน่นอน เพราะว่าหนึ่งเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเราติดอันดับนะครับที่เป็นประเทศที่เป็น vegan friendly vegetarian friendly ก็คือคนที่ทานอาหารมังสวิรัติเนี่ยค่อนข้างที่เยอะของโลกอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าตลาดเราต้องโตขึ้นได้อีกเยอะเลยครับ อย่างของมิตรอวตารเนี่ยเราพยายามทำราคาไม่ให้มันเกินเนื้อสัตว์จริงมากนะครับ ก็คืออาจจะ 5% 10%นะครับ ก็เชื่อว่าผู้ประกอบการหลายท่านเนี่ยครับก็จะพยายามนะครับลดราคาลงมาให้มันได้ใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์จริง ๆ เพื่อให้คนเนี่ยได้หันมาลองนะครับหันมาเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคของตัวเองเช่นกันในตัว plant based เนี่ยผมมองว่ามันจะต้องมี 5 อย่างเป็นหลักนะครับ ก็คือรูปร่างหน้าตาใช่ไหมครับต้องเหมือนเนื้อสัตว์จริง กลิ่นนะครับเนื้อสัมผัส คุณค่าทางโภชนาการ รสชาติ เราเชื่อแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นอาหารทางเลือกในอนาคตต้องบอกอย่างนี้
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับผมภายในงาน Plant Based Festival 2022 นะครับผมผู้ประกอบการท่านใดนะครับที่อยากจะต่อยอดธุรกิจของตัวเองด้วยเมนู Plant Based ต่างๆนะครับผมก็สามารถแวะเข้ามาดูนะครับผมมาหา inspire มาหาแรงบันดาลใจนะครับผมแล้วก็แลกเปลี่ยนไอเดียกันได้เลยนะครับผมใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าอยากจะมางานนะครับผมก็แวะมาได้เลยนะครับที่สามย่านมิตรทาวน์ชั้น 5 นั่นเองนะครับ และแน่นอนครับถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวในแวดวงธุรกิจนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพวกเราตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ search เลย SME Thailand ออนไลน์นะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ